สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Duck Life กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เรียกว่ากลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมไป เติมมาแล้วนั่นเองนะฮะ ก็นี่ก็คือดินแดนน้ำแข็งไกลเซอร์ของเรานั่นเองนะฮะ โอเค ก็เข้ามาแล้วนะฮะ นี่ background ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ดูดีใช่ย่อยเลยนะฮะ โอเค ก็มีด่านมากมายนะฮะ ไม่มากมาย มี 3 ด่านนะครับ ก็มาฝึกวิชากันนะฮะ โอเค <laughs> เฮ้ย อันแรกฝึกปีนบันไดน้ำแข็งนะฮะ <laughs> โอเค ปีนไปนะ ปีนไปนะฮะ ปีนป่ายอย่างหล่อเท่เลยนะฮะ เจ้าเป็ดน้อยของเรานะฮะ ปีนไปนะฮะ โอเค โอเค ปีนกันอย่างหล่อๆเลยนะฮะ เจ้าเป็ดน้อย โอเคครับผมซ้ายขวา โอเค ปีนขึ้น ปีนขึ้นนะฮะ โอเค ปีนเรื่อยๆเลยครับ เป็ดมันไม่เย็นมือเลยเหรอ จับบันไดน้ำแข็งซะขนาดนั้น อื้อหือ <laughs> คิดได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคนะเจ้าเป็ดน้อยนะฮะ ก็ปีนไปนะฮะ ปีนซ้ายขวานะฮะ โอเค โอเค อึบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอ้ย ไปไปเอ้ยอ่ะ กากจังเลย <laughs> กาก ผมเนี่ยแหละกากนะฮะ โอเค อันนี้ฝึกปีนเขานะฮะ โอเค กระดึบกระดึบขึ้นไปนะฮะ กระดึบขึ้นไป โอเค มีมัน เอ้ย <laughs> โอ้ย โอเค โอเคนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะ โอเคครับ เจ้าเป็ดกระดึบเข้าไป โอเค อันนี้คือเก็บเข้าหลุมใช่ไหม โอเค กระดึบเข้าไป รีบกระดึบ รีบกระดึบก่อนที่ โอเค เฮ้ย นึกว่าเมื่อกี้จะโดนก้อนหิมะตกใส่แล้วนะฮะ โอเค เจ้าเป็ดกระดึบหลบนะฮะ ก้อนหิมะตกมา อือหือ ไม่โดน เป็ดเราเทพเกินนะฮะ ก้อนหิมะอีกแล้วเหรอ มันรัวเกินนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เจ้าเป็ดก็กระดึบไปเรื่อยๆนะฮะ มีเวลาจำกัดนะฮะ โอเค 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 โอ้ย อีกนิดเดียวเองนะฮะ <laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะฮะ โอเค ฝึกฝนอันที่3นะฮะ ฝึกการปีนป่ายนะ โอเค อันนี้ต้องอยู่ในสีฟ้าเหรอ อ๋อ ต้องอยู่ตรงที่มีน้ำแข็งสีฟ้าเท่านั้นนะฮะ ถ้าอยู่สีขาวหรือว่าตรงที่มีหนามนี่มันจะไม่ไปปะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค มาลองดูนะฮะ โอเค โอเค ซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา ขวาซ้าย เอ้ย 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 จะหลุดแล้ว จะหลุดวงแล้ว เฮ้ย เจ้าเป็ด เป็ดเร่งความเร็วหน่อย เอาเร็วๆเลย เจ้าเป็ดเอ๋ย โอเคครับผม สวย โอเค โอเคครับผม โอเค ช่วงนี้ไหลปูดปาดเลยนะ โอ้โห วันนี้อาจจะเสียงแปลกๆนะฮะ มีเสลดนิดหน่อยนะฮะ <coughs> ก็ มีเสลดอะ <laughs> โอเคครับผมก็ซ้ายขวานะฮะ หลบหลีก ไอซ์สไปค์อะ หนามน้ำแข็งนะฮะ หลบหลีกหนามน้ำแข็ง แล้วก็ <laughs> ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วนะฮะ โอเค โอเค ซ้ายขวานะ โอเค อึบอึบเออ โอ้ยตายแล้ว ตายอีกแล้วเหรอทำไมกากจังเลย <laughs> กากเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวไปฝึกซ้อม skill พวกนี้ก่อนนะครับ สักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป วู้ โอเค ตอนนี้เราก็ฝึก skill มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี skill climbing อยู่ที่ 60 นะ ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้ปะเกือบครึ่งนะฮะ เกือบครึ่งเลยเนาะ โอเค หอยนายนั่นนะ อยากจะแข่งกับฉันหรือเปล่า การแข่งของฉันน่ะยากนะจ๊ะ มันหนาว แต่ไม่ต้องห่วง ฉันเป็นเพนกวิน ไม่ตายหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เกลียดเสียงพากย์ตัวเองนะฮะ <laughs> โอเคนะ ปล่อยเจ้าเป็ดของเรานะไปแข่งกับเจ้านกเพนกวินตัวนี้เลยนะฮะ โอเค เจ้าเพนกวินตัวนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าจริงๆเหรอ เราเป็นนักบินนะ <laughs> โอเค ปีนไปนะฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะยากนะสำหรับเจ้าเป็ดน้อยเราที่ฝึกปีนมาถึงเลเวล 60 แล้ว ความเร็วนี่บอกเลยว่า เป็ดเรานะฮะ เป็นที่หนึ่งเลยนะฮะ โอเค ด่านนี้ผ่านไปแล้วนะ ได้เดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดเสียงพากย์ก่อน <laughs> เฮ้อนายนะไม่มีทางชนะฉันหรอกถ้านายชนะฉันแล้วก็ฉันจะให้ตั๋วทัวร์นาเมนต์กับนายนะ โอ้โหอะไรนะนายคิดว่า ฉันจะสนุกกับการเอาชนะนายนะนะ จริงๆผมแปลภาษาอังกฤษไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห มันเป็นภาษาอังกฤษไงบางทีแปลยากนะครับ แล้วบอกเลยคลิปนี้อัดสดนะฮะ อาจจะมี <laughs> การตัดต่อที่ทำให้มันไม่เหมือนสดบ้างนะครับ บางทีนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตัดต่อเก่งขนาดนั้นนะฮะ โอเค เจ้าเป็ดน้อยของเราปีนกำแพงน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็วิ่งไปนะครับ เมื่อกี้มีหมุนตัวเข้าเส้นชัยไปแล้วนะฮะ โอ้โห เหมือนพากย์บอลยังไงไม่รู้ แต่ว่าผมไม่ดูบอลนะ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคครับผมมาถึงเจ้าเป็ดฟ้านะ ฉันไม่ชอบบิน ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมในการแข่งของฉันเนี่ย คนชอบบินกัน แต่ว่าฉันก็ไม่เข้าใจ นะ การแข่งของฉันห้ามบินแล้วกันนะจ๊ะหนูๆจ๋า พากย์ไม่ค่อยรู้เรื่องพากย์มั่วบ้างผิดพากย์ถูกนะฮะ เมื่อคืนนอนดึกนะ ขอโทษทีนะคนดู วันนี้สภาพร่างกายไม่ค่อยพร้อม แต่ว่า ก็หาแรงใจนะฮะ มาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะฮะ โอเค เจ้าเป็ดของเรานะฮะ สไลด์ลงมากระโดดลงไปว่ายน้ำหนาวๆบน geyser นะฮะ geyser หรือ glacier หรือมันต้องอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะ ก็ continue กันเลย แล้วก็ไปเล่นในส่วนของ ทัวร์นาเมนต์นะฮะ โอเค เอาเจ้าเป็ดของเรา 3 ตัวนะฮะ เข้าสู่การแข่งขันและตั้งชื่อว่าอะไรดี เป็ด can't fly ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ให้บินนะฮะ โอเค เขียนผิดนะฮะแป๊บนึง เป็ด can't fly นะฮะ มาแล้วเจ้าเป็ดบินไม่ได้ของเรานะฮะ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ชอบบินแล้วก็เป็ด can't fly ให้เขาเลยนะฮะ โอเค อย่างแรกฝึกมาก็เป็นการปีนนะฮะ ปีนป่าย แบบว่าชิวๆนะฮะ เป็ดเราเก่งไง โอ้โห แต่ว่าคนอื่นนี่เขาปีนเร็วกว่าเราเยอะเลยอะ เป็ดเรานี่แว้นเลยครับนำนำนำนะฮะ บินอีกนิดนะฮะ โอเค กระโดดลง เอาไม่ใช่น้ำเหรอ <laughs> เมื่อกี้น่าเป็นน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะ โอเค จะถึงเส้นชัย โอ้ยพลังหมดก่อน เอ้ยก็คงต้องไปฝึกปีนมาอีกเยอะๆเลยนะฮะเจ้าเป็ดเราตอนนี้ยังกากอยู่นะฮะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวขอคุยเรื่อง fan art กันก่อนนะครับ คือถ้าใครเข้า Discord ผมไปแล้วเนี่ยจะเห็น fan art นะฮะ ช่องส่ง fan art คือ fan art เนี่ยผมจะลงให้ในวันที่มีคลิปนั้นนะ คือถ้าคุณส่ง fan art Duck Life มานะฮะผมก็จะลงในคลิป Duck Life นะครับ ก็แจ้งข่าวประมาณนี้นะฮะ ก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ